ครับสวัสดีครับมาพบกับผมโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องเป็นเช่นเคยนะประจำนะครับวันหยุดนะวันนี้มีพัสดุเข้ามาหนึ่งกล่องครับใช้บริการของไปรษณีย์ไทยนะเดี๋ยวมาแกะกล่องพัสดุนะครับว่า วันนี้ทางบ้านส่งพระเครื่องนะรุ่นใด รุ่นใดบานะครับ นะแล้วก็แท้หรือเปล่านะครับ โอ้โหเต็มกล่องเลยนะครับ ฆ่าเชื้อนะครับนะกาดไม่ตกนะครับไม่เคยตกครับซีซั่นไหนก็รอดนะครับถ้ากาดไม่ตก <laughs> ผมบอกเลยนะครับอ่ะ นี่ครับหนึ่งห่อ โอ้โหแพ็คมาอย่างดีครับ นะครับแพ็คมาอย่างดีแล้วก็ต้องบอกว่า หลายกล่องนะครับ อ่ะมาชมกันทีละกล่องเลยนะ จากที่ดูตรงนี้นะครับนะแอดมินนะครับ นะที่เข้ามาวันนี้นะจากทางบ้านทั้งหมดหกองค์ครับ นะหกองค์เลยครับ นะเดี๋ยวมาดูทีละกล่องนะครับอ่ะกล่องแรก โอ้โห นี่ครับทุกท่าน สร้างไว้แค่แปดสิบกว่าองค์ครับแปดสิบสี่องค์เท่านั้นนะครับนี่คือพระปิดตายันยุ่งนะครับพระปิดตายันยุ่งเนื้อเงินหลวงปู่หลิวจัดสร้างและปลุกเสกณวัดไร่แตงทองในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่นะครับปิดตายันยุ่งฉลองอายุครบแปดสิบสี่ปีปีสองห้า อ่า สองห้าสามสี่วัดไร่แตงทองครับนะเมตตามหานิยมเป็นเลิศครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับสร้างไว้แค่แปดสิบสี่องค์เท่านั้นนะครับแปดสิบสี่องค์เท่านั้นนะครับ นะฮะสวยมากเนื้อเงินครับ สต็อปให้หน่อยครับนะครับพระปิดตายันยุ่งเนื้อเงินครับ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ สร้างแค่แปดสิบสี่องค์เท่านั้นในโลกใบนี้มีแค่แปดสิบสี่องค์ครับนะสวยมากๆเลยครับนะสวยมากๆครับ นี่ครับ งดงามจริงๆครับอ่ะต่อไปนะครับ องค์ที่สองพระปิดตาอีกแล้วครับนะอันนี้คือห้ามมองผ่านห้ามมองข้ามเลยนะครับนี่คือพระปิดตาพาโชคครับเป็นพระพระปิดตาที่ปิดใบหน้าและปิดทวารคือปิดตาพาโชคและปิดตานะครับมหาอุดด้วยครับนะนำพาโชคลาภและก็ปิดสิ่งชั่วร้ายที่จะเข้ามาด้วยครับ พระปิดตาพาโชคเนื้อเงินหลวงปู่หลิวสร้างในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า จะสร้างและปลุกเสกณวัดไร่แตงทองนะครับท่านสร้างไว้แค่เพียง หนึ่งพัน องค์เท่านั้นนะครับนะสร้างไว้แค่ หนึ่งพัน องค์นะครับต้องเป็นผู้ที่นะครับ นะสู้ราคานะครับต้องบอกเลยว่าสู้ราคานะครับถึงจะมีเช่าบูชามีเก็บนะครับ นะถึงจะเช่าได้เก็บได้นะครับสู้หน่อยนะครับพี่พี่จ๋านะครับปิดตาพาโชคสวยมากครับแอดมินซูมมาใกล้ๆครับ
กลับด้าน
นะครับต่อไปนะครับ อ่ากล่องนี้ครับ กล่องโอ้โหกล่องนี้ก็เป็นเซตพระปิดตาอีกแล้ววันนี้พระปิดตาเข้าเยอะนะครับเข้าเยอะนะครับ ใครที่นะครับชอบพุทธคุณทางด้านเมตตามหานิยมนะครับ นะต้องแนะนำให้บูชาพระปิดตาเลยนะครับ นี่ครับ คู่นี้คือพระปิดตายันยุ่งครับพระปิดตายันยุ่งเนื้อนวะครับนวะแน่นอนครับ นะท่านสร้างและปลุกเสกในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ครับรุ่นเดียวกันนะครับกับเนื้อเงินนะครับ นี่ครับรุ่นเดียวกันกับเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินสร้าง แปดสิบสี่ องค์แต่ถ้าเป็นเนื้อนวะโลหะนี่ครับสององค์นี้สร้างไว้แค่อย่างละ หนึ่งพัน องค์ครับแล้วสวยมากครับสวยมากๆเลยนะครับ พระปิดตายันยุ่งนะครับ เนื้อนวะโลหะปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ครับนี่คือสององค์ในจำนวนการจัดสร้าง หนึ่งพัน องค์ครับโอ้โหสวยมากทุกท่าน นะดูครับ สวยมากๆเลย นะครับ พระปิดตายันยุ่งเมตตามหานิยมเป็นเลิศครับนะโชคลาภค้าขายดีนักแลครับอ่ะต่อไปนะครับ นี่คือเหรียญยอดนิยมอีกหนึ่งเหรียญนะครับเหรียญนี้ ชื่อว่าเหรียญรุ่นหงฟ้านะครับเหรียญรุ่นนี้คนเฒ่าคนแก่คนโบราณลูกศิษย์ลูกหายุคต้นนะครับนะท่านบอกว่านะครับบูชาแล้วมีกินมีใช้นะครับเงินทองไม่ขาดมือนะครับถึงไม่รวยแต่มีกินไม่หยุดครับเหรียญรุ่นหงฟ้าหลวงปู่หลิวจัดสร้างขึ้นในยุคเมื่อตอนที่วัดไร่แตงทองยังเป็นสำนักสงฆ์อยู่นะครับสำนักสงฆ์นะครับ เขาเรียกว่าสำนักสงฆ์ใหม่ไร่แตงทองนะเหรียญรุ่นหงฟ้าเนื้อทองแดงรมดำหลวงปู่หลิวสร้างในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ครับ สองห้าสองเจ็ด นะครับเป็นเนื้อทองแดงรมดำแล้วสวยมากๆครับ สวยมากๆครับดูครับดูความสวยงามครับสวยเดิมนะสวยเดิมๆเลยครับวันนี้มาพร้อมเลี่ยมทองให้ท่านได้เช่าบูชาไปบูชา นะขึ้นคอได้เลยครับเหรียญรุ่นของหงฟ้าปีสองเจ็ดครับ นี่ครับสวยมากๆครับ ครับต่อไปนะครับมาชมองค์สุดท้ายองค์ที่หกของวันนี้นะครับ นี่เลยรุ่นนี้นะครับ ชื่อว่ารูปหล่อหลวงปู่หลิวนั่งคุกเข่านะครับรูปหล่อหลวงปู่หลิวรุ่นแปดสิบเก้าล้านครับรุ่นแปดสิบเก้าล้านเนื้อทองผสมนะครับหลวงปู่หลิวท่านจัดสร้างและปลุกเสกขึ้นณวัดไร่แตงทองในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เนื้อทองผสมแล้วก็ดูครับอลามงามมากงามเลยแหละคมชัดเดิมๆครับรุ่นแปดสิบเก้าล้านปีสามแปดเนื้อทองผสมครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่จำนวนการจัดสร้างน้อยมากๆครับสร้างไว้แค่เพียง หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งพัน องค์เท่านั้นครับ นับวันยิ่งหายากครับเพราะว่าชื่อดีเป็นมงคลครับรุ่นแปดสิบเก้าล้านครับนะวันนี้ครับ นะต้องขอบพระคุณนะครับทางบ้านที่ส่งพระเครื่องสวยๆวันนี้เข้ามาให้นะครับ นะได้ทำการเปิดให้ประมูลกันในช่องเต่าหลวงปู่หลิวเปิดประมูลนะครับ นะเดี๋ยวขอ อนุญาตสักครู่นะครับนะครับเดี๋ยวมาชมความสวยงามใกล้ๆอีกหนึ่งครั้งนะครับ นี่เลยครับทุกท่าน นะองค์แรกนี่คือพระปิดตายันยุ่งนะครับ เนื้อเงิน นะครับ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ สร้างแค่ แปดสิบสี่ องค์ครับ สวยมากครับหนึ่งใน แปดสิบสี่ องค์ครับ งดงามจริงๆครับอ่าต่อไป นะครับเอาเอาเซตเดียวกันก่อนเลยนะอันนี้ครับพระปิดตายันยุ่งเนื้อนวะโลหะนะครับปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับนี่ก็คือหนึ่งใน หนึ่งพัน องค์อีกหนึ่งองค์ครับ นะเริ่มหายากมากแล้วนะครับตอนนี้นะครับใครมีทุนมีงบอยากให้เช่าบูชาเก็บไว้นะครับ อ่าอีกหนึ่งองค์ก็พระปิดตายันยุ่งเช่นเดียวกันนะครับนะบางท่านบอกทำไมพระปิดตายันยุ่งอยู่ที่นะคุณโบ๊ทเยอะจังเพราะผมชอบเป็นการส่วนตัวด้วยครับ นะปิดตายันยุ่งเนี่ยเมตตามหานิยมเมตตามหาโชคมหาลาภดีนักแลครับ นะอันนี้เนื้อนวะนะครับ นะอยู่ที่ผมวันนี้สององค์ครับสวยมากๆครับ นะฮะ เกจิอาจารย์ยุคหลังณปัจจุบันนี้ไม่สามารถนะครับ หล่อหลอมขึ้นแล้วนะครับไม่ค่อยพบเจอแล้วผมบอกเลยว่าไม่ค่อยพบเจอนะครับพระปิดตายันยุ่งเนื้อนวะเนื้อเมฆสิทธิ์นะเนื้อเงินแบบนี้นะหล่อสวยๆแบบนี้ไม่มีแล้วครับนะทุกท่าน แล้วก็ องค์ที่สี่นะครับพระปิดตาพาโชคมหาอุดครับนี่ครับปิดใบหน้าแล้วก็ปิดทวารนะครับ พาโชคมหาอุดนะครับสวยมากๆครับเนื้อเงิน หลวงปู่หลิวท่านจัดสร้างและปลุกเสกไว้ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า สร้างแค่ หนึ่งพัน องค์ครับ สวยจริงๆครับสวยจริงๆนะ ต่อไป องค์ที่ห้าครับนี่ครับ เหรียญหลวงปู่หลิวรุ่นหงฟ้าครับปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ครับ รุ่นหงฟ้าครับ นะต่อโค้ดโคมชัดลึกครับเหรียญสวยเดิมๆเลยครับ นะสร้างในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ณ สำนักสงฆ์นะครับใหม่ไล่แตงทองนะครับเนื้อทองแดงลมดำเดิมๆเลยครับ นะสภาพนี้หายากมากแล้วครับ อ่ะต่อไปองค์ที่หกองค์สุดท้ายคือรูปหล่อหลวงปู่หลิว เนื้อทองผสมนะครับนี่ครับอลามงามมากนะครับ สร้างน้อยด้วยครับสร้างขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะสร้างไว้แค่ หนึ่งพัน องค์ครับ นะ สวยมากๆเลยครับรูปหล่อรุ่น แปดสิบเก้า ล้านครับอ่ะวันนี้นะครับก็ขอบพระคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับผมโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับพระเครื่องพญาเต่าเรือนของหลวงปู่หลิวทุกองค์นะที่เปิดให้ประมูลเปิดให้เช่ารับประกันพระแท้ให้ตลอดชีพครับ นะสนใจเข้าร่วมการประมูลในช่องเต่าหลวงปู่หลิวเปิดประมูลค้นหาผมได้เลยนะครับเต่าหลวงปู่หลิวเปิดประมูลกับโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องครับวันนี้ต้องขอลาทุกท่านไปแล้วครับ นะครับโชคดีมีสุขรวยๆเฮงๆครับทุกท่านสวัสดีครับ